ในกรณีผู้ประกอบการต้องการใช้เครื่องหมายสำหรับเว็บไซต์และ Application คลิกเมนูแจ้งการใช้เครื่องหมายรับแจ้ง โดยผู้ประกอบการต้องเป็นรายทั่วไป ตามมาตรา แปด วรรคหนึ่ง คลิกคัดลอกเครื่องหมาย ระบบแสดงข้อมูลเครื่องหมายรับแจ้งทั้งสองแบบให้ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการคลิกคัดลอกเครื่องหมายสำหรับเว็บไซต์ โดยสำนักงานจะส่งค่าการแสดงผลเครื่องหมายรับแจ้งเป็นสคริปต์สำหรับเว็บไซต์ ผู้ประกอบการคลิกคัดลอกเครื่องหมาย Application โดยทางสำนักงานจะส่งค่าการแสดงผลเครื่องหมายรับแจ้ง ให้ผู้ประกอบการดังนี้ Client ไอ ดี Secret Key เอ พี ไอ ผู้ประกอบการตรวจสอบช่องทางการให้บริการที่แจ้งไว้กับสำนักงานที่เมนูแจ้งการประกอบธุรกิจ ผู้ประกอบการคัดลอกชื่อเว็บไซต์ที่ผู้ประกอบการได้จดแจ้งการประกอบธุรกิจกับทางสำนักงานไว้ที่เมนูแจ้งการประกอบธุรกิจ นำข้อมูลที่คัดลอกมาจากหน้าเมนูแจ้งการใช้เครื่องหมายรับแจ้ง มาใส่ไว้ในหน้ากรอกข้อมูลของเว็บไซต์ของผู้ประกอบการ และกด Run ระบบจะโชว์รูปเครื่องหมายรับแจ้ง จากนั้นผู้ประกอบการสามารถกดที่รูปเครื่องหมายรับแจ้ง ระบบจะโชว์รายละเอียดแพลตฟอร์ม โดยผู้ประกอบการสามารถตรวจสอบชื่อเว็บไซต์และลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่ให้ไว้กับสำนักงานได้ที่เมนูแจ้งการประกอบธุรกิจ ระบบจะมีการส่งค่าการแสดงผลเครื่องหมายโลโก้ ยู อาร์ แอล และโลโก้ Detail โดยเลือก Post และนำข้อมูล เอ พี ไอ ที่ผู้ประกอบการคัดลอกจากสำนักงาน วาง เลือก Body และ Role และกด Send ผู้ประกอบการคัดลอก Key Client ไอ ดี Secret Key และ เอ พี ไอ ที่ทางสำนักงานให้กับผู้ประกอบการใส่ในแอปพลิเคชันของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการนำข้อมูลที่ได้รับจากสำนักงานไปกรอกในแอปพลิเคชันของผู้ประกอบการ หลังจากกดเครื่องหมายรับแจ้ง ระบบจะทำการโชว์ข้อมูลรายละเอียดแพลตฟอร์ม ผู้ประกอบการคัดลอกข้อมูลโลโก้ ยู อาร์ แอล บนเว็บไซต์ วางไว้บนเว็บไซต์ผู้ประกอบการ รูปเครื่องหมายรับแจ้งจะแสดงขึ้นโชว์ให้ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการคัดลอกข้อมูลโลโก้ Detail วางบนเว็บไซต์ผู้ประกอบการ ข้อมูลรายละเอียดเครื่องหมายรับแจ้งจะขึ้นโชว์ให้ผู้ประกอบการ